สวัสดีค่ะเด็กๆและผู้ปกครองทุกคนนะคะ วันนี้กิจกรรมสร้างสรรค์ก็คือการพับสีนะคะ และต่อเติมเป็นก้านไม้ขีดไฟนะคะ อุปกรณ์ก็มีสีน้ำพู่กันแล้วก็สีไม้นะคะ เรามาทำกันเลยค่ะ เด็กๆจะใช้สีผสมอาหารก็ได้นะคะ เดี๋ยวนะคะครูเอาพับสีก่อนนะ พับเลยนะคะ อ่า อ่า เปิดกันดูนะคะ โอ้โห เป็นกองแล้วนะคะ ทีนี้เรามาตกแต่งนะคะ ไม้ขีดไฟนะ แล้วแต่ตามจินตนาการของเด็กๆเลยนะคะ ว่ามาตกแต่งตรงนี้นะคะ อ่า ได้เยอะขึ้นมาแล้ว แล้วก็ตกแต่งนะคะ ให้สวยงามเลย นะคะเอาสีอะไรดี สีเหลืองนะคะ นี้เป็น เป็นอะไรคะ เป็นไฟนะครูสมมติอันนี้มันเป็นไฟอยู่ข้างล่างนะคะ แล้วก็อย่างนี้นะ ไฟกระจายเลย เด็กๆสามารถตกแต่งได้ตามจินตนาการของเด็กๆเลยนะคะ อ่า ไม้ขีดไฟอันเล็กนะคะ อันนี้นะ อันนี้อันใหญ่ เดี๋ยวขอเติมหัวไม้ขีดไฟหน่อย ไม้ขีดไฟอ้วนเลยของคุณครู อ้วนไหมเด็กๆว่า อ้วนมากสมบูรณ์มากเลย มีทั้งขนาดใหญ่ขนาดเล็กนะคะ ไม้ขีดไฟของคุณครู นี่อันใหญ่นะไม้ขีดไฟนะ ข้างล่างเป็นอันเล็กนะ เคยเห็นไม้ขีดไฟไหมคะ มันก็จะมีหัวของมันตรงนี้นะ แล้วก็มีด้ามบางๆ แต่อันนี้ของครูอาอ้วนไปหน่อยนะ ไม้ขีดไฟของครูอาอ้วนเลยนะคะ อ่า เสร็จแล้วเขียนชื่อชั้นนะคะ ประเมินตนเองนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปมาส่งในไลน์กลุ่มด้วยนะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ